สุดสัปดาห์นี้มีเกมพรีเมียร์ลีกน่าสนใจเยอะแยะเลยครับ แต่เบื้องหลังผลแพ้ชนะเนี่ยมันมีเรื่องราวและคำถามสำคัญสำคัญซ่อนอยู่ ซึ่งเราจะมาเจาะลึก สิบ ประเด็นร้อนที่ว่านี้กันครับ คือสุดสัปดาห์นี้มีแต่คู่เด็ด ๆ ทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับ แต่แทนที่เราจะมานั่งไล่ดูว่าใครเจอใคร เรามาเจาะลึกประเด็นร้อนๆที่น่าจับตามองที่สุดกันดีกว่า ไปดูกันเลยครับ โอเคครับ เราเริ่มกันที่คู่ใหญ่เลยแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ที่ตอนนี้ทั้งสองทีมเนี่ยกำลังกดดันสุดๆเลยครับ หลังจากออกสตาร์ทได้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ คือทั้งสองฝั่งเนี่ยผู้จัดการทีมกำลังพยายาม reboot ทีมกันใหม่หมดเลยนะ แล้วถ้าใครแพ้ในเกมนี้ขึ้นมาแล้วก็ โอ้โห เสียงวิจารณ์ที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยมันจะดังขึ้นไปอีกหลายเท่าเลย เอาละครับมาดูตัวเลขนี้กัน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นี่คืออะไร นี่คือจำนวนครั้งที่นักเตะแมนยูวิ่งสอดทะลุลายกองหลังคู่แข่งครับ สูงที่สุดในลีกเลยนะ เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากๆว่ายุคของอโมริมเนี่ยเขาเน้นเกมรุกที่เร็วและตรงไปตรงมาจริง ๆ แล้วพอมาดูตารางนี้ก็จะเห็นภาพชัดเลยครับว่าเกมนี้มันจะสู้กันตรงไหน คือสไตล์ direct football ของแมนยูเนี่ยมันเหมือนถูกสร้างมาเพื่อโจมตีจุดอ่อนของแมนซิตี้ยุคใหม่เป๊ะๆเลยครับ คือพื้นที่ว่างที่กวาร์ดิโอลาเปิดทิ้งไว้ตรงกลางสนามนั่นเอง มันเลยกลายเป็นคำถามสำคัญเลยครับว่าถ้าแมนยูชนะเกมนี้ได้เนี่ย มันจะเป็นการประกาศศักดาเป็นจุดเปลี่ยนของการชิงอำนาจในเมืองแมนเชสเตอร์เลยหรือเปล่า เพราะถ้าซิตี้แพ้นะครับนี่จะเป็นการแพ้ สาม ใน สี่ เกมหลังสุดเลยนะ ถือว่าหนักเอาเรื่อง โอเคครับ จากเรื่องแท็กติกในแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เราไปดูกันต่อว่าทั่วทั้งลีกเนี่ย มันมีการเดิมพันทางแท็กติกอะไรที่น่าสนใจอีกบ้าง ที่ Nottingham Forest นี่ก็น่าสนใจครับการมาของอันเกปอสเตโกกลูเนี่ยเหมือนการเดิมพันครั้งใหญ่เลย เขาเปลี่ยนทีมให้เล่นเกมบุกแบบดุดัน ดันไลน์รับสูง บุกแลก ซึ่งมันคนละขั้วกับ Forest ที่เรารู้จักเลยครับ แต่ความบ้าบิ่นนี่แหละครับที่มันอาจจะเป็นยาชั้นดีสำหรับอาร์เซนอลที่กำลังปืนฝืดอยู่ก็ได้นะ คือตอนนี้อาร์เซนอลเนี่ยมีปัญหาเรื่องการสร้างสรรค์โอกาสมากๆ ค่า เอ็กซ์ จี หรือค่าคาดการณ์การได้ประตูจากจังหวะ Open Play เนี่ยต่ำเป็นอันดับ สอง ของลีกเลย การได้เจอกับทีมที่เปิดพื้นที่ให้เล่นเยอะๆแบบ Forest อาจจะเป็นสิ่งที่อาร์เซนอลต้องการพอดีก็ได้ครับ พูดถึงเรื่องการแก้เกม มาดูเลขหนึ่งนี่กันครับ เลขหนึ่งนี่คืออะไร คือจำนวนครั้งที่เชลซีชนะจาก เจ็ด เกมในฤดูกาลที่แล้วที่พวกเขาครองบอลเกิน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์มันบอกชัดเลยว่ามีปัญหาในการเจาะทีมที่มาตั้งรับลึก แต่ฤดูกาลนี้พวกเขาอาจจะมีคำตอบแล้วก็ได้ ใช่แล้วครับคำตอบก็คือผู้เล่นเหล่านี้ คือเรารู้กันอยู่แล้วว่าเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยจะมาจอดรถบัสแน่นอน แต่ตอนนี้เชลซีมีอาวุธใหม่แล้วครับ เป็นพวกตัวรุกที่ไปกับบอลได้ดี เลี้ยงจี้มีความเร็ว ซึ่งเป็นสไตล์ที่เกิดมาเพื่อทลายเกมรับแบบนี้โดยเฉพาะเลย โอเค นอกจากเรื่องแท็กติกแล้วเนี่ย สุดสัปดาห์นี้ยังเป็นบทพิสูจน์ครั้งสำคัญของบรรดานักเตะใหม่ๆหลายคนเลยครับ ที่หวังจะแจ้งเกิดให้ได้แบบทันทีทันใด
ที่ลิเวอร์พูลนี่ก็น่าคิดครับ ถึงแม้อาร์เน่สล็อตจะพาทีมชนะรวด แต่ก็เริ่มมีคำถามเรื่องสมดุลของทีมแล้ว และทีนี้จะเอาสตาร์อย่างอเล็กซานเดอร์อิสอักเข้ามาอยู่ในทีมยังไง โดยที่ไม่ไปกระทบกับฟอร์มของฮูโกเอกิติเก้ที่กำลังเข้าฝักสุดๆ เป็นโจทย์ที่ยากมากเลยครับ
ขยับมาที่สเปอร์สกันบ้าง หลังจากที่แพ้คาบ้านแบบน่าเจ็บใจ ตอนนี้ความกดดันทั้งหมดก็ไปตกอยู่ที่คู่หูแนวรุกป้ายแดง โคโลมูอานีกับชาบี้ซิมอนส์แล้วล่ะครับ ว่าจะสามารถงัดเอาความเร็ว ความจี๊ดจ๊าดมาช่วยทีมเจาะเกมรับตันๆแบบเวสต์แฮมได้หรือเปล่า
ส่วนฟูแล่มสถานการณ์ก็ไม่ค่อยดี ยังไม่ชนะใครเลย แต่พวกเขาก็มีความหวังใหม่นะครับ คือเควิน นักเตะใหม่ที่ดึงมาจากชัคตา ซึ่งก็มีดีกรีเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกมาแล้ว แล้วก็ดันมาเจอกับลีดส์ที่ฤดูกาลนี้เพิ่งยิงไปแค่ลูกเดียว มันก็เป็นโอกาสที่ดีเลยนะ
แล้วถ้าจะพูดถึงปัญหาของลีดส์เนี่ยต้องดูที่กองหน้าตัวเป้าเลยครับ กราฟนี้มันฟ้องชัดเจนมาก ฟอร์มของโดมินิกคาเวิร์ตลูวินตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง นี่ดิ่งลงเหวเลย คือยิงได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นเกือบ สิบสี่ ลูก เป็นสถิติที่แย่ที่สุดในลีกเลยครับ น่าเป็นห่วงจริง ๆ
ทีนี้เรามาดูกันที่ภาพรวมของตารางคะแนนกันบ้างครับ ไม่ว่าจะหัวตาราง กลางตาราง หรือท้ายตาราง บอกเลยว่าสุดสัปดาห์นี้มีเดิมพันที่สูงมาก
เลข สอง ครับ ตลอดประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกมีทีมน้องใหม่แค่ สอง ทีมเท่านั้นที่สามารถเก็บชัยชนะได้ สาม จาก สี่ เกมแรก แล้วคำถามก็คือ สุดสัปดาห์นี้เราจะได้เห็นทีมที่ สาม หรือเปล่า
ทีมนั้นก็คือซันเดอร์แลนด์ครับ ที่มีโอกาสทองเลยนะ เพราะว่าจะได้เจอกับคริสตัลพาเลสที่กำลังเจอปัญหาผู้เล่นตัวหลักในแนวรุกเจ็บ ทั้งอดัมวอลตันและอิสไมลาซา โอกาสสร้างประวัติศาสตร์มาอยู่ตรงหน้าแล้วจริง ๆ
ส่วนคู่นี้บอร์นมัธเจอกับไบรตัน หลายคนมองว่านี่คือเกม หก แต้มเพื่อแย่งตั๋วไปเล่นฟุตบอลยุโรปเลยนะครับ เพราะว่าฤดูกาลนี้เนี่ยอันดับ แปด ก็อาจจะได้ไปเล่นถ้วยยุโรปด้วย
แล้วมาดูที่แอสตันวิลล่ากันบ้าง โอ้โห สถานการณ์น่าเป็นห่วงมาก กำลังดิ้นรนสุดๆ เพื่อไม่ให้ทีมออกสตาร์ทได้แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร แล้วต้องมาเจอใครรู้ไหมครับ แจ็คกรีลิช อดีตซูเปอร์สตาร์ของทีมที่ตอนนี้ฟอร์มกำลังร้อนแรงกับเอเวอร์ตัน เพิ่งจะทำไป สี่ แอสซิสต์จาก สอง เกมล่าสุด บทมันจะเขียนให้ดราม่าขนาดนี้เลย
นี่แหละครับ คือเรื่องราวเบื้องหลังเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้ ตั้งแต่การวัดกึ๋นทางแท็กติก ไปจนถึงโมเมนต์ที่อาจตัดสินอนาคตของทีมคำตอบทั้งหมดรอเราอยู่ในสนาม ลองคิดดูนะครับว่าคำถามข้อไหนที่น่าติดตามที่สุด ขอบคุณที่ติดตามครับ